มากันที่ตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ ดำเนินคดีกับนายดนัยในฐานความผิดละเมิดลิขสิทธิ์เพื่อการค้าตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 พร้อมตรวจยึดของกลางกล่องรับสัญญาณนะครับ คอมพิวเตอร์ สมุดบัญชีธนาคาร แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ตรวจยึดได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ สืบเนื่องจากบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพยนตร์รายใหญ่ระดับโลกนะครับ ได้มอบอำนาจให้นายอธิวัฒน์ พุทธโรจน์ธรรม อายุ 56 ปี เป็นผู้แทนในการปกป้องสิทธิ์ทางกฎหมาย และเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน เนื่องด้วยจากการสืบสวนพบว่าเพจและบัญชีดังกล่าวนั้นมีการโฆษณาและจำหน่ายกล่องรับสัญญาณ Android Box รวมถึงแพ็กเกจรายเดือนนะครับ เพื่อที่จะรับชมภาพยนตร์ซีรีส์ แล้วก็การถ่ายทอดสดฟุตบอลที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น เมื่อเปิดใช้งานสามารถนำเข้าถึงเนื้อหาภาพยนตร์ที่มีลิขสิทธิ์ของบริษัทผู้เสียหายจำนวนหลายเรื่อง แล้วก็มีการเผยแพร่ถ่ายทอดสด แข่งขันฟุตบอลจากต่างประเทศ จากการสืบสวนตรวจสอบพบว่ากล่องรับสัญญาณดังกล่าวนั้นจัดส่งมาจากพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์อยู่หลายครั้ง แล้วก็ยังพบข้อมูลความเชื่อมโยงของผู้ต้องสงสัยที่เป็นผู้จำหน่ายกล่องรับสัญญาณดังกล่าว แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ Facebook iBox Retro Game ชื่อนายดนัย จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายค้น เข้าตรวจค้นสถานที่เป้าหมาย พบนายดนัยอายุ 43 ปี แสดงตนเป็นผู้ดูแลเพจ iBox Retro Game และ Line Official iBox Center และกล่องรับสัญญาณ เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดของกลางอาทิกล่องรับสัญญาณคอมพิวเตอร์สมุดบัญชีธนาคาร และก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ เพื่อที่จะตรวจสอบขยายผลผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่มเติมต่อไปนะครับ